เขาปิดแล้วค่ะเขาบอกว่าคิวไม่ทัน
นี่ไงเขายังไม่เก็บเลย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะภาพบรรยากาศเกิดยังขึ้นเนาะโอ้ยอีตัวนี้พออีแม่เนาะ อ้าว มวนหน่อยคือเกาค่ะคุณน่ะเทิงเวทีเอ้า
ขอเสียงหน่อยค่ะ บ่กล้าบอกไป หัวใจมาบ้าลุนน้อง เสียงก็ดอกคำมองบางบ่เอาไว้ในใจ เฝ้าดอกสงตายามเศร้าผ่านมาผ่านไปเฝ้าน้ำเสียงคำยิงไห้หัวใจคือยังมีแหง อยากทวงแต่ตา น้องก็จังแม่นรอใจน้องเกินแดง อยากเบาออกไป เปิดใจว่าฮักน้องแหงกะติดที่ลงตำแหน่งผู้พ่อว่าบอกเลย ยามนี้ยังสีว่าเอื้อยเขามาบอกไปว่าฮักเขา เปรียบเปยจนมาล้านนมผสมกันดอกเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเขา ที่หาเหตุจังใดใดถึงน้องมองจังใด หัวใจเอื่อยเป็นภาษา ภาษาทุแม่ถ้าแม่นใจแน่นผัวเก่าให้โซ่เข้ากลางอีเท่าได้ผัวผู้บ่าวล้นน้องแน่แม่ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะ น้องๆ
บรรยากาศเต้ยลานะคะพี่น้องค่ะ
ขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาขอบพระคุณที่รักหมอลำเสียง
พี่น้องก็บ่ยอมกลับง่ายๆ
ขอบพระคุณพี่น้อง
เกิดความหาความแพง
เดี๋ยวจะมาเจอกันรอวันที่จะได้กลับมาขอบคุณความรักความ
เนื่องด้วย วันนี้เราเล่นอยู่ใจกลางเมืองนะคะ อาจจะด้วยแบบ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะกับ เข้าใจเอ่อทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเพิ่นฝ่ายเราพี่น้องคะแต่ที่สำคัญคือกำลังใจเด้อพี่น้องคะกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำกำลังใจให้กับทีมงานพ่อๆแม่ FC สุผู้สุคนที่มาที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคนพงศกรแล้วก็กำลังใจให้กับทีมงานผู้จัดค่ะพี่น้องคะก็เต็มที่คือเคลียร์เต็มที่ค่ะนะคะ ก็อยากให้ขอกำลังใจนะพี่น้องเนาะ บ่มีไผอยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> นางเอกคนสวย
เออ พ่อเผาดอกพ่อเผาดอก พ่อเผาที่ไหน ขอบพระคุณแม่ดานะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับคุณแม่ทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับหมอลำเสียงออกทุกคนนะครับ ขอให้โชคให้หมาให้ร่ำให้รวยเด้อ ตำรวจเมื่อละไป เล่นไม่ใช่ไหมเนี่ยมันตัวเปียง ขอบคุณคุณเมดาด้วยครับเด้อให้โชคให้หมาให้ร่ำให้รวย ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ อยากมวนก็อย่างแต่ว่าอย่างเมื่อเลยแค่ไอ้ แล้วพออย่างเมื่อเลยแน่นอนของอ้วนพออย่างเมื่อจังเอง ใช่ครับ
อ้าว
เปิดเปิดเปิดนครินทร์เปิดนครินทร์มาหาแม่ดาหน่อย เปิดนครินทร์
บรรยากาศเต้ยลานะคะพี่น้องค่ะ เข้าใจนะพี่น้องเนาะ
แม่นั่งสูงขาดมันรถ
หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ใช่บ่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  มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะในค่ำคืนนี้นะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ตัวใครอ่ะ หนูไม่ได้ขับนะแม่ <laughs> หนูพี่เอมี่มั้ง หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
อยู่กับพี่เอมมี่
มา <laughs>
เมาเหล้ากินเหล้าเนาะ
เขาเต้ยลาแล้วนะคะ น้องอุ้ม
เดินมาคนบอกเวกโวยวาย
<laughs>
มีอะไรแค่อย่างนี้คะ โอ้ยสิมองจะวางอีกแล้วกล้องไหนนี่สิมองจะวางอีกแล้ว
โอ้ มันบอกเกิงกันนี่นี่
อะไร
น้ำแข็งสองกระสอบ
โอ้ยก็มีสองคัน
อืม จ้า พี่เอตังทอนค่ะ คนขายเบียร์ก็ร้อนรอเนาะ
หนักหนักเออ
เอออ่ะเห็นปะได้ปะ อันนี้ทีมงานป่าช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ ปกตินี่คอมเมนต์ไก่สิเตยและบรินังสีได้พี่น้อง แต่มีแต่ว่าเหตุเหตุแบบมัน
อาเสือเป็นไงบ้างหน้าเวที
เออ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปสำหรับก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ นะคะฝากเป็นกำลังใจเนาะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นกลับไปหากำลังใจให้กันคือเก่าค่ะอยู่ที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องค่ะมาล่ำเดินทางไกลห้าร้อยหกร้อยกว่าโลค่ะกลับไปหากำลังใจนะคะ
แก้วพี่โมมี่
ไม่มีหาแก้วใหม่ให้หน่อยสิ
อันนี้แก้วใครอ่ะ
โอ้นั่นไงนั่นไงแก้วนั่นก็ได้นะ
อ๋อ
นั่นดูบนถังน่ะแก้วแม่นี่แหละแก้วพี่นี่แหละ
ไม่ได้เจอนานคิดถึงคิดถึง
คิดถึงอีกแล้ว
ได้ถามแต่ข่าวกับพี่กับพี่พี่ก้าวบอกว่า
คิดถึงอีกแล้ว
พี่โม